ซึ่งอ๋อคุณเป็นเป็ดได้เองวันแล้วทำไมพูดไม่ได้ เฮ้ยขอบใจเข้าใจ พูดภาษาคนไม่ได้นะ
นอนไม่ได้
ก็ลองนอนนะสิคุณรู้จักคำว่านอนเหรอ เนี่ยนอนอย่างเงี้ย เออนั่นแหละ เออน่าเข้าใจ คนเป็นคนอยู่น้ำบ่อยบนน้ำเลยเออว่ายน้ำบ่อยอะไรวะเนี่ยอุ้ย ไปแล้ว <laughs> สงสัยไม่ได้นอนนะสงสัยอยู่ในน้ำในน้ำบ่อย อุ้ย อันนี้สวดอะไรดีวะ อีอะไรวะ เออ เดี๋ยวผมต้องไปทำโอเคเข้าใจ แล้วก็เรา มา เออ เดี๋ยวเวลาทำ อยากคนเลยดีกว่างั้น ตัดไม้ อุ้ย ไอ้มันตีหลังผม เฮ้ย ผมนั่งอยู่ดีๆของผมอ่ะอุ้ย เอ้าไอ้นี่พัง โล่พังชีวิตจบเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ อุ้ย นี่ก็วิ่งมาเร็วจังเลย ไม่เท่านะข้าจัดการมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้โห เยอะซะด้วย เดี๋ยวเพชรใครตอกวะน่ะ เฮ้ย ไอ้ก็เยอะเกิน โอ้ย อะไรต้องละ ไม่ได้สร้างบ้านดีแน่นอนผมเนี่ย เฮ้ยเป็นไม่เด้อ ไม่เชื่อโม ในหลักฐานจริงด้วยหลักฐานหน้าตาเลย ไอ้ปีเตอร์ เอ้ย ไม่เยอะเลย เยอะจังวะเนี่ย โอ้ยรอมาลงมาลงมานะรอมันนะรอมันมาเอ้ย โอเค เอ้ยเสียสักที โอ้ย ไปตัดไม้แป๊บนึงนะ ตรงนี้ดีไหมอ่ะ ตัดไหนดีวะเนี่ย พวกนี้มีแต่สวยๆงั้นเลยไม่อยากแบบ ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงอ่ะแบบประวัติ ภูมิภาคนี้เปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะแบบมันสวยเกินอ่ะแบบ อันนี้ไม่น่าแล้วอันนี้ไม่สวยแต่นี่เรียกว่าคือขยะแขยงขยะแขยงมากเฮ้ย เจอแล้วเจอตัวปัญหาเนี่ย อี เอ้ยไปดัดหมอไปหาหมอก็ดีเหมือนกันนะ ไม่คอเบี้ยวเองเบี้ยวงั้นอ่ะ ตายอีกแล้ว จากนั้นก็มีอีกแล้ว เยอะจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยให้เวลาพักหน่อยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ย แกะนี้มันก็ เอ้ย ยืดคอเป็นสยีราฟเลย ผม ข้าเกลียดเจ้า เออเออ ข้าอยู่ที่สูงกว่าท่าน ตายไปซะ เจ้าแพ้แล้วอนาคิม เว้ย ตีงัวกันเป็นหมูหมายความว่าไง วัด จะขายปอลสีนั่นก่อน เยอะจริง โอ้ย อยากขยงอะ โคตรอยากขยง อยากขยุงเลย อุ้ย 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 งัว งัว โอ้ย โอ้ย พูดไม่ออกเลย อื้อ อื้อ เฮ้ย ฆ่าแกะก่อน ไม่งั้นเราได้เปิดภัยพิบัติแน่ เอ้ย หมูอีกแล้วเหรอ แกะหมูเว้ย เอาไป เฮ้ย ไม่ใช่อะไรนะ ภาคปัญหาโคตรเยอะเลย เฮ้ย เอาให้หมด ไอ้สิ่งชีวิตทุกนี้อะ เอ้ย ข้าเกลียดเจ้า ทำอะไรไว้เยอะ ไม่อะ ไอ้ปรสิตนี่มันชืดย่างแน่ นี่ เราต้อง อ๋อ นั่นไง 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 ยึดร่างดี ยึดไม่บอกด้วยว่ายึดตอนไหน อุ้ย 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 ซิกแซก โอ้ย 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 ไก่นี่ ไก่นี่ไม่เป็นไร มันมีระยะห่างอยู่ ต้องจับไปเพื่อนมัน เออ หยุด เออ จับกระหม่ำเถอะ ไม่ไงมันน่ะ เดี๋ยว ไปนี่ก่อนแป๊บ มันจับกระหม่ำผมอะ ทีนี้มันเถื่อนจังเลยวะเนี่ย ใหญ่ๆ มันเริ่มมาแล้ว